สามารถรับชมดวงรายเดือนและดวงรายสัปดาห์ได้ที่ช่องอมรินทร์ทีวี โดยกด playlist และเลือกช่องโหราพญายักษ์ค่ะ
สวัสดีครับมาพบกับรายการ PAYAYAK Today นะครับก็จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องถามตอบแบบสั้นๆง่ายๆเพราะฉะนั้นถ้าใครมีความสงสัยเกี่ยวกับด้านโหราศาสตร์นะครับก็สามารถพิมพ์คำถามใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับก็มีข่าวประชาสัมพันธ์เหมือนเดิมนะครับสำหรับท่านใดที่สนใจอยากจะเรียนโหราศาสตร์ไทยนะครับอาจารย์จะเปิดสอนออนไลน์ในวันที่สิบสองมกราคมนี้แล้วก็ถ้าใครอยากจะดูคลิปครึ่งปีคลิปรายเดือนอะไรต่างๆสามารถเข้าไปดูได้ที่ YouTube ของช่องอมรินทร์ทีวีแล้วก็เข้าไปที่หัวข้อ playlist นะครับจะมีนะครับ playlist ของโหราพญายักษ์อยู่ตรงนั้นครับทีนี้เรามาว่ากันเรื่องเนื้อหาสั้นๆง่ายๆเรื่องหนึ่งครับก็คือเกี่ยวกับเรื่องความรู้ครับหลายคนบอกว่าถ้าดาวพฤหัสเนี่ยแปลว่าปัญญาบริสุทธิ์เพราะฉะนั้นคนที่หัวดีเรียนเก่งส่วนใหญ่ดาวพฤหัสจะต้องดีจริงหรือไม่นะครับก็เลยตอบว่าไม่จริงครับ เพราะดาวพฤหัสนั้นแปลว่าปัญญาบริสุทธิ์นั้นจริงๆแล้วนั้นนอกจากแปลว่าความรู้แล้วยังแปลว่าศีลธรรมคนที่มีสติปัญญาเฉลียวฉลาดส่วนใหญ่จะต้องมีนะครับดาวพฤหัสและดาวพุธอยู่ราศีเดียวกันเราเรียกว่าได้คู่ปราชญ์อาจารย์เนี่ยดูดวงของคุณหมอมาหลายคนแล้วส่วนใหญ่ดวงของคุณหมอนั้นจะมีดาวพุธและก็ดาวพฤหัสนั้นอยู่ราศีเดียวกันจะเป็นนิดเป็นปุดเป็นประหรืออยู่ไหนก็ได้ขอให้มันอยู่ราศีเดียวกันส่วนใหญ่คนพวกนี้นะครับจะฉลาดมากแล้วก็จบสูงสูงเช่นปริญญาเอกจบเกียรตินิยมอะไรลักษณะนั้นส่วนใครที่ อยากจะทราบว่าดวงแบบไหนที่เป็นคนหัวดีนะครับเรียนอะไรก็รู้เรื่องนะครับส่วนใหญ่คนที่หัวดีนะครับเรียนอะไรก็รู้เรื่องส่วนใหญ่จะมีดาวพันธุไปอยู่ในภพลาภะครับเพราะฉะนั้นนะครับถ้าเป็นคนลัคนาราศีเมษถ้ามีนะครับดาวจันทร์เนี่ยไปอยู่ที่ราศีกุมเนี่ยก็จะหัวดีเรียนเก่งหรือถ้าเป็นคนลัคนาราศีตุลมีดาวพันธุซึ่งเป็นดาวเสาร์นะครับไปอยู่ในราศีสิงห์ก็จะเป็นพวกหัวดีเรียนเก่งเพราะนั้นเนี่ยครับถ้าเอาฉลาดนะครับจะต้องมีดาวพฤหัสกับดาวพุธอยู่ในราศีเดียวกันหรือส่งกระแสถึงกันแต่ถ้าเป็นคนที่ฉลาดนะครับเรียนรู้อะไรง่ายนะครับสอนอะไรก็เป็นนะครับฝึกอะไรก็ได้ก็จะเป็นในส่วนของดาวพันธุไปอยู่ในภพลาภะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยวันนี้ลาไปก่อนขอบคุณมากๆเลยครับสวัสดีครับ